สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะเป็นช่องแจ้งความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมต่างๆใครอยากสร้างอาชีพเกี่ยวกับการดูพระเครื่องนะครับกดติดตามไว้นะครับแล้วก็ดูจุดอ่อนเหรียญนะครับแล้วก็ราคาว่าณปัจจุบันราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้เรามาดูเหรียญหลวงปู่สี นะครับที่เขาเรียกว่าหน้าอรหันต์นะครับหรือบางท่านเรียกว่าเหรียญหน้าแก่เนื่องจากสมัยก่อนนะครับ เขาเรียกกันว่าเหรียญหน้าแก่แต่นะครับปัจจุบันเนี่ยฟังแล้วดูไม่สุภาพและก็ไม่เข้าหูสักเท่าไหร่นะครับเขาเลยเรียกว่าหน้าอรหันต์นะครับเหรียญหลวงปู่สีนะครับหน้าอรหันต์นะครับหรือว่าเหรียญหน้าแก่ออกปี 2519 นะครับปี 2519 วันนี้เรามาดูเนื้อทองแดงนะครับอัปเดตหน่อยนะครับเมื่ออาจจะมีคลิปเก่าแต่ว่าปี 2 ปีแล้วนะครับมาลองมาอัปเดตคลิปปัจจุบันกันหน่อยนะครับเหรียญปัจจุบันทั้งวิธีการดูอะไรหลายๆอย่างนะครับ เรื่องราคานะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ยังมีไลฟ์ทุก2 ทุ่มนะครับฝากเข้าไปรับชมกันได้นะครับไลฟ์สดนะครับ เหรียญนะครับเนื้อทองแดงเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญ ทองแดงออกเป็นปู นะครับอาจจะมีมันปูเข้มๆนะครับมันปูเข้มๆก็มีแล้วรายละเอียดเหรียญเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะมันปูเข้มๆก็มีเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะดูกันแบบ พระเปล่าแบบดูกันแบบ3 วินาที1 2 3ดูเก๊แท้ได้เลยนะครับแต่ อันนี้เดี๋ยวเราดูกันแบบละเอียดก่อนนะครับเรามาดูนะครับรายละเอียดเหรียญก่อนเหรียญเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่มีความคมลึกชัดเจนมากๆนะครับคมลึกชัดเจนมากๆนะเหรียญแท้นะครับดู เขาเรียกอะไรหน้าผากหลวงพ่อ ดูหน้าหลวงพ่อเมตตาเห็นไหมครับ หน้าตาแบบหลวงพ่อย่นนี่เหมือนเหรียญมีชีวิต มี ส่องไปแล้วนะครับส่องไปแล้วแบบว่า เหรียญเนี่ยนะครับรายละเอียดเหรียญเนี่ยโอ้โหดูหน้าดูคางดูปากครับรอยย่นนะครับคนแกะบล็อกนี่ผมยอมรับว่าเก่งมากจริงๆนะครับเก่งจริงๆนะ พื้นเหรียญธรรมชาติเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นกระแสปั๊มออกด้านข้างนะธรรมชาติเลยพระแท้ธรรมดาทั่วไป นะครับไม่มีอะไรนะครับดูไม่ยากดูง่ายมากนะครับแล้วนะครับ เขาจะดูกันตรงนี้ เห็นไหมครับในร่องเนี่ยเขียวๆนะเขาจะมีขีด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 ขวางนะแต่เหรียญนี้สนิมเขียวนั้นนะครับมาปกคลุมไม่ให้เราเห็นพอดี นะครับ ไม่ให้เราเห็นดีพอดีนะครับที่เขาดูกันนะเวลาดูในเลี่ยมเนี่ยเขาจะมีขีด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 อยู่แต่เหรียญนี้ดันมีสนิมพอดีมาบดบังเราพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พลิกหลัง นะครับมาดูที่หูเหรียญ นะครับรูเจาะเขาจะเล็กๆนะครับรูเจาะเล็กๆถ้ารูเจาะใหญ่ๆนะครับ เรียบร้อยทันทีเอวังครับเนี่ย ดูรูเจาะเล็กๆนะครับแล้วข้างเหรียญก็จะมีรอยปิ้นเล็กน้อยธรรมชาตินะครับข้างขอบ นะครับมีรอยคล้ายๆตะไบอย่างนี้นะครับ พาก็มีดูกระแสปั๊มธรรมชาติทั่วไป นะครับกระจายออกทั่วไป นะครับวิ่งกระจายออกตรงนี้ก็จะมี นะครับรอยปิ้นแล้วก็มีคล้ายๆรอยตะไบนะครับติดมาจากบล็อกข้างเหรียญ นะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกัน ดูเจาะเล็กๆเห็นไหมมีเนื้อปิ้นมีรอยตะไบ กระแสปั๊มนะครับเหรียญคมลึกชัดเจนธรรมชาตินะ เหรียญลูกนี้ถ้าเกิดบางคนเห็นผิวนี่ก็แท้เลย นะครับเรามาดูตัวตัดกันหน่อย นี่ครับพลิกหลวงพ่อไปด้านขวา นะครับดูลักษณะการตัดเหรียญเห็นไหม นะครับนี่เป็นฟันเป็นบั้ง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 อย่างนี้เลย นะครับเนี่ยมีทุกเหรียญ นะครับ มีทุกเหรียญ เราลงกล้องลงไปครับเห็นไหมครับว่า เป็นฟันบั้งบั้งใหญ่ๆอย่างนี้ทุกเหรียญเลยสับไม่ขาดนะครับ ทั้งเหรียญเลยแล้วพลิกอีกข้างหนึ่งนะครับ ดูอีกข้างหนึ่ง นะครับอีกข้างหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นฟันบัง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 อย่างนี้เลย นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ ดูไม่ยากนะครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาดูกันแบบ3วินะแล้วราคาณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเราอัปเดตราคาให้นะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่นะครับจะมา เขาเรียกว่าอะไร นะครับ จะได้ไปซื้อขายเป็นรู้ราคาณปัจจุบันนะครับสวยๆจมูกโด่งๆนะณปัจจุบันนะอยู่ที่10,000 กว่าบาท นะครับหรือถ้าสวยๆอาจจะ สวยแชมป์ๆเลยอาจจะ 20,000 และขึ้นสภาพแล้วแต่ความพอใจระหว่างคนสองคนนะครับ และถามว่าสุดท้ายแล้วนะครับเหรียญนี้ถ้าเหรียญเปล่าเนี่ยนะครับดูกันแบบตาเปล่าเลยไม่ต้องลงกล้อง3วินะครับนี่ครับจุดอ่อนเหรียญนี้ครับ นับ1 2 3นะครับหันหลวงพ่อไปด้านขวานี่ครับดูตัวตัดนี่เลย นะครับ มีฟันเป็นบังๆนี่แท้เลยรูเจาะเล็กๆแค่นี้นะครับไม่ต้องดูอะไรเลยของปลอมนะครับยังทำไม่ดีแล้วก็ยังทำไม่ได้นะครับยังห่างเยอะลักษณะการตัดเหรียญดูง่ายมากเนี่ยนะครับทับ1 2 3พลิกดูเลยแท้เลยนะครับดูเจาะหน่อยนึง นะครับแล้วแต่สุดท้ายนะครับต้องดูรวมๆหลายๆที่ดูผิวดูนะครับดูมาตรฐานเหรียญพื้นฐานเหรียญดูตัวตัดดูรูเจาะดูอะไรให้ครบนะครับแต่วิธีนี้ผมก็ไม่แนะนำแต่ว่านะครับเบื้องต้นสามารถดูได้เลยนะครับสัก 80% นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ พี่ๆก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆอยู่เสมอหรือนะครับจะได้ชมไลฟ์สดทุก2 ทุ่มตรงของทุกวันนะครับที่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยมี YouTube Facebook TikTok นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจเพราะว่าปีนี้ตั้งใจนะครับอยากจะได้แสนซับนะครับจะทำคลิปลงทุกวันนะครับก็ขอบคุณมากๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนับสนุนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ